ประเภทจังหวะฝีมือนะครับ เพชรวังหินอวังหิน ขวากับซ้ายนะครับ นพคุณเตี้ยกว่าเล็กกว่าหน่อยแต่ว่าเป็นมวยซ้ายอ่ะอาวุธก็ดูว่าจะหนักแรงนะครับเริ่มจะหวดเจาะยางด้วยครับ หิน นพคุณ วงในอ่ะ ตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับมาเริ่มกันนะครับ
โอ้โหแม่ทีม
นะครับ เอาละครับยาวกว่า สูงกว่านะครับค่อยๆขยับเข้าไป นพคุณก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้นะครับชกในเกมตั้งรับนะครับเล็กกว่าไม่ปะทะด้วยนะครับ
เอาละครับแม่เริ่มจะเบิ้ลแข้งซ้ายเหมือนกันครับนพคุณ จังหวะหัวซ้ายยาวๆครับ งวดที่แล้วเนี่ยคาใจครับเคยแพ้มา ซ้ายยาวๆเนี่ยถือว่าน่าจับตาเลยนะครับ แต่ว่าเพชรวังหินนี่ค่อยๆขยับเกมเดินสูงยาวเดี๋ยวดูว่าจะมีเข่าหรือเปล่าครับ หุ่นทรงนี่ต้องบอกว่ามวยเข่าเลยครับรูปร่างดี พยายามร่างที่เสียเปรียบก็ต้องสู้ด้วยวิธีการครับ ครับคนหนึ่งนี่รูปร่างดีก็เดินโอ้โหแม่แข้งซ้ายนพคุณครับหัวสูงเลยแม่ตัวเล็กแต่ว่าเตะซ้ายดีครับ
ถือว่าซ้ายนี่จัดจ้านเลยนะแล้วออกแม่นด้วยนะเพียงแต่เล็กกว่าเท่านั้นแหละครับ มาดูวงในเริ่มจะใช้ความใหญ่เบียดแล้วครับเพชรวังหิน ค่อยๆขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนขวาแรงซ้ายก็โต้สวยนะครับบังแล้วก็โต้หมัดหน้าคอยแย่เอามาดูวงในของเพชรวังหินได้ใหญ่แล้วครับต้องห่มไปเรื่อยครับ
นี่ครับแม่ต้องปรับวิธีการครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่เจอแข้งซ้ายครับ ทางด้านเพชรวังหินเริ่มจะปรับเกมมาเป็นฝ่ายปั้มในแล้วฮะ นี่ครับจับวงในแล้วตี ก็ใช้รูปร่างที่ได้เปรียบนะครับ อ่ะมีซ้ายคืนมา วงในรวบได้เอารวบสู้เหมือนกันครับเราต้องจับบนแม่มีศอกด้วยครับนพคุณ โอ้จังหวะลักฟันศอกครับถือว่า ชั่วพริบตาครับแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่สนแล้วครับเพชรวังหินเดินเครื่องวงในอย่างเดียว
ชนไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยนะครับได้ลูกใหญ่นะครับนพคุณนี่ถือว่าใช้ได้นะจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่น นี่แหละครับซ้ายมาอีกแล้วเกี่ยวแล้วก็โต้ แต่ว่าเพชรวังหินก็ถึงตัวเลยครับ เบียดปล้ำตีไปเรื่อยนี่แหละครับ เสียบเข้าไปตีเข้าไป โอ้เพชรวังหิน นี่แหละครับได้ใหญ่นพคุณก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับ
พอไม่เปิดโอกาสให้เตะแข้งซ้ายนี่ดูว่านพคุณเองก็ หมดพิษสงลงไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเอาครับแม่ต่อยไม่โดนว่าโดนแข้งแทน โอ้ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่แล้วครับของนพคุณ
คือ ในเล็กกว่าครับจังหวะรัดมัดตีนี่เอาตัวเองได้เปรียบไม่ได้ครับแหมก็ทำให้ค่อนข้างที่จะอึดอัดครับทางด้านของนพคุณพอนอกเตะไม่ได้นี่มันมันทำอะไรไม่ได้เลยครับกุ้ย
อือนี่ฮะดูครับเจอปั้มเจอล็อก โอ้แล้วรูปร่างดีด้วยครับแม่เป็นการบ้านให้กับนพคุณ เอาครับแม่เดี๋ยวดูกันต่อนะครับยกสี่ แก้เกมมาอย่างไรครับนพคุณเอาครับ ไม่ให้จับง่ายๆแล้วครับยกนี้ แต่ว่าทางด้านเพชรวังหินนี่แกก็เดินปล้ำเลยนะครับ เอาครับเริ่มจะฉายหนังซ้ำแล้วเอามีกอดสู้เหมือนกันครับล็อกสู้ครับเอาแม่ล็อกแบบนี้นี่ก็ตีลำบากครับตัวใหญ่
ตัวเล็กขึ้นบนนะครับโอ้โหจะกดตัวใหญ่ลงมานะครับแล้วก็ออกมาเปิดเกมด้วยยกนี้ซ้ายดูว่าแข้งซ้ายออกออกได้สวยๆหลายดอกแล้วนะครับวงในจับ ไอ้โอ้แต่จังหวะนี้เป็นเพชรวังหินที่จับได้ดีกว่าแล้วก็แทงได้เจ็บๆครับ
ยังไงครับโอ้โห ของสำคัญหล่นหรือเปล่า ของใคร
เอา
นะฮะ ของนพคุณครับโอ้โห ฟันยางทะลักออกจากปากครับ
มัน
ก็จังหวะไม่ได้ตั้งใจนะครับ วงในนี่มันก็ ฟัดกันไปรัดกันมาครับ อ่าลุยต่อครับ ยกสี่เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครับเอาได้หายใจหน่อยครับซ้าย แหมจะเจอเข่าดักเหมือนกันนะครับ เอาครับซ้ายได้อีกทีหนึ่ง รอให้ เข้ามาครับอย่างน้อยต้องเตะก่อนแล้วครับมีจังหวะ ดูวงในโอ้โหชักจะเริ่มจะยัดเริ่มจะเข้าเป้าทีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ทางด้านเพชรวังหิน
หัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านเลยนะ เล็กกว่าก็จริงเริ่มจะเบียดจะบูนี่นะครับเตะซ้ายต่อยท้องเอามาดูโอ้โดนวงในพยายามจะบิดเหลี่ยมสู้โอ้สถานการณ์ก็ถือว่ายังสู้กันสนุกนะครับแม้ว่าจะเล็กกว่าเพชรวังหิน พยายามจะใช้ความใหญ่เบียด นพคุณนี่ก็โต้โต้ตลอด
ไม่ยอมสักอย่างเลยครับ แต่เจอ ลูกขวางกากบาทแบบนี้นี่ก็แก้ลำบาก
ท้ายและท้ายสุดของคู่นี้บังลีภาคสามมีหรือเปล่า
ดูว่า ดูว่าจะไม่น่ามีนะครับ
เอาภาคสองก่อนนะ
ถ้าชกกันสภาพนี้เพราะรูปร่างนี่ฝ่ายแดงก็จะโตหนีไปเรื่อยเลยครับ
อืมอืม เด็กรุ่นนี้นี่ถ้าคาใจปล่อยไว้นานไม่ได้นะ
มา มาดู ขยับเข้าไปซ้ายพยายามจะออกเพชรวังหินมั่นใจโอ้ยดักแทง
โตเร็ว โอ้ยต่อยท้อง อมต่อยท้องโดนแทงด้วยเอา
โอ้โห แลกกันแบบไม่ยอมโดนเยอะแต่ว่ายังเบียดตลอดนะครับ
อืม
นพคุณ
ใจมันได้ครับเด็กคนนี้ครับ
ก็ช่วงนี้ครับถือว่าได้คลายความกดดันไปเยอะครับเพชรวังหิน โอ้อาวุธก็เบาลงไปเลยครับนพคุณ รูปร่างก็มีส่วนแล้วครับ ฝีมือก็ อีกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าใจเนี่ยสู้เหลือเกินนะครับนพคุณเนี่ย
ถือว่าสอบผ่านครับแม้ว่าตัวเล็กครับโชว์ให้เห็นครับวันนี้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับนพคุณ
นี่ฮะสู้ตลอดนะครับ แข้งซ้ายถือว่าเป็นมวยที่เตะซ้ายได้ดีฮะ ก็ไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของลูกถนัดครับ แล้วก็ไปกลบจุดอ่อนของตัวเองแต่เชื่อว่าถ้าเจอตัวเท่าๆกันเนี่ย
สนุกกว่านี้
เออเผลอๆซ้ายผ่านตลอดนะ
ดูแล้วมีอนาคตนะครับ
เออ แข้งซ้ายเนียนอ่ะ
นพคุณ
ซ้ายเนียนแต่ว่าใหญ่ไปหน่อยคู่ชกเขาวันนี้
วันนี้ดูว่าจะแพ้ก็แพ้เล็กหินนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ
ปกติมันจะมีมวยใหญ่ไงนี่ช่วงหลังมวยเด็ก ช่วงหลังมวยเด็กหมดเลยหลังสงกรานต์คืออะไรมากอะน้อง หลังสงกรานต์คืออะไรมาก